สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงมีพระบัญชาให้สมเด็จพระวรรณรัตน์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหาร ในฐานะประธานคณะผู้สนองงานในสมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานในพิธีประทานโล่ประกาศเกียรติคุณ และทุนสำนักเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสองที่วัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนกรุงเทพมหานคร สมเด็จพระวรรณรัตน์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร ในฐานะประธานคณะผู้สนองงานในสมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานในพิธีประทานโล่ประกาศเกียรติคุณและทุนสำนักเรียนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีเจ้าสำนักเรียนผู้บริหารสถานศึกษาทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ที่ผู้เรียนสอบนักธรรมและธรรมศึกษาได้มาก สิบ อันดับแรกของประเทศ รวมจำนวน เก้าสิบ รูปคนเข้ารับโล่ประกาศเกียรติคุณและทุนแม่กองธรรมสนามหลวง ทั้งนี้สมเด็จพระวรรณรัตน์ได้กล่าวสัมโมทนียกถาภายในงาน ความสำคัญตอนหนึ่งว่า ทุกคนไม่ว่าลัทธิศาสนาไหนก็สามารถศึกษาหลักคำสอนที่คณะสงฆ์จัดขึ้น หลักธรรมไม่ใช่เป็นของเฉพาะชาวพุทธ แต่เป็นของโลก เมื่อพิจารณาว่าหลักธรรมเป็นของสากลก็ขอให้จัดการศึกษาเพื่อให้ทุกคนสามารถที่จะศึกษาได้ พูดเป็นกลางว่าการจัดการศึกษาธรรมศึกษาไม่ใช่การศึกษาศาสนาพุทธ เพื่อไม่ให้เป็นกำแพงกั้นของศาสนาอื่น คำสอนที่จัดไว้พูดกลางๆ การศึกษาธรรมศึกษา คือการศึกษาจริยธรรม เพื่อการนำไปปฏิบัติในชีวิต เพื่อความสงบสุขของตน ของสังคม และประเทศชาติ หากเข้าใจเช่นนี้ ก็จะเป็นการดีต่อการศึกษาธรรมทั้งนี้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักเรียนที่มีผลสอบของนักธรรมดีเด่นอันดับ หนึ่งถึงสาม ในส่วนกลางคือ หนึ่ง วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม สอง วัดพระพิเรน สาม WBTVwatyannawa ส่วนภูมิภาคอันดับหนึ่ง สำนักเรียนคณะจังหวัดนครราชสีมา สอง สำนักเรียนคณะจังหวัดอุบลราชธานี สาม สำนักเรียนคณะจังหวัดขอนแก่น คณะธรรมยุตอันดับหนึ่ง สำนักเรียนคณะจังหวัดอุดรธานี สอง สำนักเรียนคณะจังหวัดสกลนคร สาม สำนักเรียนคณะจังหวัดขอนแก่น ธรรมศึกษาส่วนกลางอันดับหนึ่ง สำนักเรียนคณะเขตมีนบุรี สอง วัดเสมียนนารี สาม สำนักเรียนคณะเขตสายไหม และส่วนภูมิภาคอันดับหนึ่ง สำนักเรียนคณะจังหวัดนครราชสีมา สอง สำนักเรียนคณะจังหวัดบุรีรัมย์ สาม สำนักเรียนคณะจังหวัดสุรินทร์ คณะธรรมยุตอันดับหนึ่ง สำนักเรียนคณะจังหวัดร้อยเอ็ด สอง สำนักเรียนคณะจังหวัดนครราชสีมา และอันดับสาม สำนักเรียนคณะจังหวัดสกลนคร